พอจะเดาออกยังครับว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบของใครครับ นี่ครับทุกคน
เนกิคิเลน
สวัสดีครับผมเนกิคิเลนครับผม
สวัสดีครับ ผม CBKK Brick นะครับผม
นี่วันนี้ครับเรากลับมาอีกแล้วกับคลิปรีวิวดาบไม้ดาบพิฆาตอสู
เย้
รวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ4ดาบนะครับที่
ครับผม
เรายังไม่ได้รีวิวเลย4 ดาบนี้เป็นดาบใหม่เลยนะครับจะมีอะไรกันบ้างต้องรอติดตามชมกันให้ดีนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันใครที่ยังไม่ได้กด
ครับผม
Subscribe ฝากกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 300,000 Subscribe ไปด้วยกันครับ
เย้
เฮ้ยตอนนั้นพี่ทำคลิปพี่ทำมืออย่างเงี้ยน้องบอกอ้าวพี่ชู3นิ้ว
เฮ้ย
พี่ก็ไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะพี่ก็บอกว่าอ้าวก็ตัวเลขพี่มัน3อ่ะ
300,000เอาอย่างนี้ได้ไหม
300,000เวลาคนนับ1ก็1งี้2ก็อย่างงี้ใช่ป่ะ3ก็ต้องอย่างงี้ดิถูกป่ะ
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ตกใจอะไร
จะข้ามไปอย่างนี้มันจะแปลกๆนะ
ใช่หรืออย่างนี้จะแบบอะไรมันจะแบบจะตลกตลกอ่ะนะครับมาที่ดาบเล่มแรกกันเลยครับกับดาบนี้เลยครับ
เออ ครับผม
นี่โอ้โหทุกคนดูนี่คือดาบผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะครับแต่ว่าเคลมได้ว่าเป็นของอาจารย์อุโรโคดากิซอนซากอนจินะครับ
อ่า ใช่เพราะว่าเขาเอาให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเอาไปสอบเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นของเขานั่นแหละ
ต้องเป็นดาบของเขาแต่ผมไม่นั่งไล่ดูทั้งในเมะทั้งในมังงะและตอนที่ทันจิโร่ใช้ดาบเล่มนี้ใช้ปานวาลีกระบวนท่าที่1นะครับผ่าวาลีเนี่ยฟันคอตัวนั้นแหละที่เป็นที่มันบอกว่าโดนอุโรโคดากิจับมาอยู่ที่เทือกเขานี้ในสนามสอบนี้นะครับก็ไปย้อนดูและพยายามซูมภาพดูและแต่ปรากฏว่าภาพที่มันขึ้นในตอนนั้นอ่ะมันแบบ
ใช่
ไอ้ตรงซือบ่ามันเดี๋ยวกลมมั่งเดี๋ยวหยักมั่งก็เลยไม่ชัวร์แล้วมันเป็นภาพขาวดำอีก
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่ามัน
ก็เลยไม่ มันเป็นดาบ
อาจารย์อะเคยใช้เล่มนี้จริงหรือเปล่า
ใช่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้ก็คือดาบของอุโรโคดากิคือเป็นดาบของอดีตเสาหลักวาลีนี
อืม่
ในส่วนแรกครับนี่ก็คือตรงด้ามจับครับทุกคนโหสวยมากสีมันสวยนะครับทุกคนเพราะว่าตัว ด้ามดาบเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็พันด้วยผ้าสีขาวครับ เนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วว่าวารี
มันจะ match กับสีไอ้ฮาโอริของเขาอะเสื้อของอาจารย์อุโรคาดากิจะเป็นฟ้าขาว
ใช่ ใช่แล้วก็จะแมทกับปราณด้วยซือบะก็จะเป็นแบบมันเป็นเหมือนวงรีแล้วก็มีควันเข้ามาเนี่ย4แฉกก็เชิงเหมือนรูปดอกไม้ปะ
กังหันน้ำได้ไหม
ก็เป็นไปได้หลายอย่างครับก็เหมือนคลิปที่แล้วที่เรารีวิวดาบของชิโนบุน้องๆก็คอมเมนต์ให้ข้อมูลกันว่าบางคนก็บอกว่าเป็นดอกไม้มันอาจจะเป็นดอกเข็มหรือมันอาจจะบางคนบอกเป็นผีเสื้อ ก็เป็นไปได้
อื
แต่ปีกผีเสื้อเนี่ยปกติมันจะแบบปีกผีเสื้อมันจะมนมันจะไม่ได้แหลมอ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดาบดูด้านในนะครับว่าตัวเล่มดาบเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
ม
โอ้ยทุกคนดูสีสวยมากครับโอ้โห
เข้ากันเลย เป็นโทนที่ดีมาก
ด้านคมดาบเนี่ยก็คือจะเป็นสีเงินสีดาบนะครับแล้วก็จะมีสีที่เป็นขีดสีฟ้าและตรงสันดาบเนี่ยก็คือจะเป็นสีดำสวยมากครับถ้าใครดูทันจิโร่ตอนไปสอบเนี่ยก็คือดาบเล่มนี้แหละที่ทันจิโร่ใช้ปราณวารีครั้งแรก
ใช่ในเรื่อง
ท่าแรกไม่ใช่ดาบผ่าวารีลืมไปท่าแรกกังหันน้ำ
อืม
เพราะว่ากังหันน้ำฟันแขนก่อนพอฟันแขนเสร็จปุ๊บพอเห็นเส้นได้ปุ๊บ
ได้เข้าไปที่คอ
ใช่ก็ใช้ดาบผ่าวารีฟันคอนะครับโอ้โหสวยมากเดี๋ยวเรามาที่เล่มต่อไปครับ เล่มที่2ครับพี่ซีเอาเลยครับ
ครับผม
เล่มนี้ภาพแรกที่ผมคิดถึงเลยพอผมเห็นนะผมคิดถึงอะไรรู้ป่ะ
อ่า
ดราก้อนบอล
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงซึบะเขาเป็นมันเป็นรูปดาวนะครับอันนี้เป็นดาบของใครครับ
ตรงนี้ อ่า ของฮานาโอะ อ่าคู่จิ้นทันจิโร่
ฮานาโอะที่ชอบมีผีเสื้อมาเกาะ
ฝึกอยู่กับทันจิโร่ในตำหนักผีเสื้อ ใช่ที่เขาเคยเป่าน้ำเต้าแตกได้มาก่อนแล้วก็มาช่วยฝึกจับแก้วชา
จับแก้วชาที่สัตว์
ใช่แล้วก็วิ่งวิ่งไล่จับ อ่า
นะครับก็เป็นคนที่ช่วยสอนทั้ง3คนเลยในช่วงที่พักฟื้นเนี่ยก็ฝึกไปด้วย
จริงๆถ้าในอนาคตเนี่ยไม่รู้จะเป็น
เสาหลักแทนหรือเปล่าเนอะ
เออ
มีโอกาสสุดแหละที่
เขาเป็นผู้สืบทอดนี่นะ
เป็นผู้สืบทอด
ด้ามดาบจะเป็นสีชมพูนะครับผมเป็นสีชมพูตรงปลายเป็นสีส้มมีความแสบนิดๆแต่ว่าโดยรวมหวานนะผมว่ามันออกไปทางหวานไม่ว่าจะเป็นดาวมีดาวตรงนี้ตรงด้ามดาบมีตรงฝักดาบมีเล็กน้อย
หวานหวานหวาน มีดาว3ดวงนะครับ
ใช่มีแค่สีชมพูตัดเทาคือดูรู้เลยว่าดาบผู้หญิงแหละ
อืม
ดาบเด็กผู้หญิงด้วยใช่นี่หวานกว่าของชิโนบุอีกนะ
อืม เออใช่ชิโนบุจะสีส้มมันจะมีสีส้มด้วยไงมันก็จะดูแบบดุดันกว่า
เออ เออ คือเป็นผู้หญิงแต่ว่าเออสูงวัยกว่าแต่อันนี้คือเด็กเลยออกแนวน่ารักเลยฮะ
อืมใช่เพราะว่าด้วยซือบะเนี่ยซือบะก็เป็นแบบทรงรูปทรงง่ายๆเลยทรงกลม
กลมใช่กลมแล้ววาดดาวลงไปเลยธรรมดา
เออ อืมอ่ะเดี๋ยวถอดฝักดาบดูครับว่าด้านในจะเป็นยังไง โอ้โห
อ๋อก็มีสีส้มตรงนี้
นี่ครับ อืม
อ๋อเอ้ยแต่ไม่ใช่เสาหลักก็มีคำนี้เหมือนกันนะอ๋อก็คือถ้าเข้าหน่วยมาแต่ที่ทันจิโร่สีดำยังไม่มีเพราะว่า
ทันจิโร่ยังไม่เข้าหน่วย
เออก็ยังไม่เข้าศูนย์ใหญ่
เออใช่เพราะทันจิโร่ยังเป็นเหมือนยังเป็นคือระดับยังต่ำอยู่เออแต่ไม่รู้ว่าคานาโอะระดับอะไร ที่เขาที่ตอนสอบเข้าที่มันบอกว่าจะมีอยู่กี่ระดับนะ10ระดับปะ
อืมอันนี้ผมจำไม่ได้อะ
เออแต่ว่าคานาโอะก็สอบเข้าก็อาจจะเลื่อนระดับเพราะว่าเป่าน้ำเต้าแตกก่อน
อ๋อก็ไปฝึกอยู่กับเสาหลักอะนะก็มันก็น่าจะเป็นระดับที่สูงเร็วกว่า
เออ ใช้เส้นใช้เส้น ตัวใบดาบเป็นยังไงครับเป็นสีอะไรบ้าง
ใบดาบเป็นสีชมพูแล้วก็ตรงคมดาบเป็นสีเทานะครับผม เป็นสีแต่โดยรวมแล้วมันน่ารักมากเลยผมเป็นอสูรผมคงแบบอุ๊ยจะมาฟันเขาอ่ะ ฟันเข้าปะเนี่ยอะไรเงี้ย
แบบ ดูไม่มีพิษสง
ดูเด็กจังเลยอ่ะแล้วทรงเขาอ่ะเหมือนเด็กใส่ชุดนักเรียนอ่ะกระโปรงสั้นๆหน้ามา
ใช่
น่ารัก
ตัวละครนี้น่ารักครับแล้วคนคอสเพลย์เยอะน้องๆเด็กๆผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบเยอะก็ยังไงถ้าอยากได้ดาบแบบนี้ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับ <laughs> ขายของก่อนนี่ก็เป็นดาบของคานาโอะดาบเล่มต่อไปครับนี่ดาบที่ทุกคนรอคอยกันมาครับเพราะต้องบอกว่าคอมเมนต์เยอะมากคอมเมนต์อยากเห็นดาบของตัวละครตัวนี้มากๆนั่นก็คือกิยูนั่นเองครับชื่อเต็มชื่ออะไรครับ
โทมิโอกะกิยูครับเสาหลักวารีเป็นตัวที่เวลาเราเห็นตามงานคอสเพลย์เนี่ยเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากก็จะเห็นแบบเพราะว่าเขาหล่อแล้วมั้ง
แล้วก็ตัวละครเขาเป็นตัวที่เปรียบนารูโตะก็เหมือนซาสึเกะ กิยูก็เหมือนซาสึเกะมันเงียบๆขรึมๆแต่เก่งเก่งเก่งโคตรเก่งแบบทันจิโร่แม่งสู้กับลุยแทบตายอ่ะมาถึงแบบ
อันนี้มาก่อนอีกนะตอนอิโนสุเกะสู้กับพ่อแมงมุมอันนี้ก็เดินผ่านไปฟันชับแล้วก็เดินมาหาทันจิโร่มาเจอรุยฟันชับ
เหมือนเขาแบบ easy อ่ะนะครับนี่คือดาบนะครับโหสวยมากคือต้องบอกว่าประทับใจมากในแรกเห็นนี่คือผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะตัวด้ามดาบเนี่ยตัวด้ามดาบด้านในเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับเป็นสีหลักของวารีนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวปลายตรงนี้จะเป็นสีม่วงสีมันจะเป็นแบบชมพูม่วงๆนะครับซึบะเป็นรูปหกเหลี่ยมครับ
เขาใช้ดาบรูปแบบตามซาบิโตะจะเหมือนกันเลยแต่แค่คนละสี
ผมก็อยากรู้เหมือนกันอันนี้ก็สงสัยมานานแล้วว่ากิยูกับซาบิโตะเนี่ยใครเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง
ผมว่าน่าจะเข้ามารุ่นเดียวกันเหมือนเข้ามาเรียนปีเดียวกันแต่ว่าไม่รู้ว่าใครแก่กว่าใครแต่ว่าเหมือนในใจของกิยูนับถือว่าซาบิโตะเก่งกว่าอยู่
หรอ
ตลอดเลย
ใช่หรอ
ใช่
เฮ้ยงั้นก็แสดงว่าซาบิโตะแบบไปเป็นลูกศิษย์เนี่ยอาจจะแบบใช้ชีวิตร่วมกันอาจจะฝึกด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือกิยูกับซาบิโตะนี่น่าจะเป็นเหมือนศิษย์พี่ศิษย์น้องกันมานานแต่ผมไม่แน่ใจว่าใครมาก่อน
ใช่
แต่คือในทางจิตใจซาบิโตะเป็นศิษย์พี่ไปแล้วก็คือกิยูให้ความนับถือไปแล้วนับถือขนาดที่ว่าใช้ดาบรูปทรงเดียวกันแล้วก็เสื้อฮาโอริของเขาเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นลายเสื้อครับเสื้อซาบิโตะเลย
อันนั้นคือเสื้อสีของซาบิโตะ
ใช่
อ๋อนะครับคือเรื่องราวตรงเนี้ยมันคืออีกหลายๆตัวละครเนี่ยมันยังมีแบบความเป็นมาของตัวละครอีกเยอะเลยอ่ะที่เรายังไม่รู้ใครรู้ลึกๆก็คอมเมนต์บอกมาทีนะซึบะจะบอกว่ามันมีลายด้วยนะครับในส่วนของหลายๆเล่มเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเดียวแต่อันเนี้ยคือจะมีลายด้วยแล้วคือรายละเอียดมากครับทุกคนในส่วนของฝักดาบนะครับก็จะเป็นสีดำเลยดำเงานะครับแล้วก็ จะมีในส่วนของขอบฝักดาบเนี่ยจะเป็นสีทองสวยมากนะครับซึ่งจะเข้ากับสีซึบะเพราะซึบะเป็นตรงขอบเนี่ยเป็นสีชมพูแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีทองปลายฝักดาบก็จะเป็นสีทองเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดฝักดาบของกิวกันครับ
อ่า
นี่โอ้โหเปิดออกมายิ่งสวยกว่าเดิมอีกอะ
ใช่พอมาดูในแนวภาพรวมอ่ะ ในแนวภาพรวมสีมัน match กันแล้วมันก็มันดูดีถึงว่าทำไมกิยูถึงขายดี
มันสวยมากเลยนะครับในเรื่องของสีนะครับที่ได้รับการออกแบบมานะครับ
ใช่
ทฤษฎีสีเนี่ยส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นดาบโทนเย็นเพราะว่าเป็นปานวารีนะครับก็จะเป็นโทนเย็นจะเป็นสีฟ้าเป็นหลักนะครับแต่จะมีสีที่มาเบรกอยู่นะครับก็คือสีโทนร้อนนั่นก็คือสีเหลืองสีที่เป็นสีชมพูหรือสีแดงนี่แหละมันคือการแมทกันของสีดาบที่สวยมากครับทุกคนนะฮะโอ้โหสวยมากทุกคนดูดิ พอจับแล้วแบบ เท่อะ
เราขึ้นกล้องเลยนะผมเห็นหลายคนเอาไปถ่ายรูปคอสเพลย์อะเล่มเนี้ยขึ้นกล้อง
สวยจริงๆครับเล่มนี้ ชอบเลย ดูดิแล้วแบบ ตอนเขาใช้ปราณเนอะโอ้โหเท่อะทุกคนดูดิ
ชอบมากเลยกระบวนท่าที่11
เท่มากนะครับ นะครับนี่คือดาบของโทมิโอกะกิยูนั่นเองโอ้โห
ตัวโปรดของใครหลายคนเลย
ผมก็พอผมมาจับดาบนี้ผมก็เริ่มชอบแล้วนะปกติผมจะชอบเซนิสึไง
คิดว่าเรื่องสีมีผลต่อพวกของเล่นไหมมีนะ
มี
เซนิสึมันถึงขายดีเนื่องจากว่าสีมัน
ใช่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการออกแบบมันเป็นทฤษฎีศิลปะเนี่ยแหละให้คุณสังเกตง่ายๆทุกคนนะครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับสังเกตง่ายๆเวลาที่เราดูหนังของดิสนีย์หนังเจ้าหญิงดิสนีย์พวกแม่มดตัวร้ายหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะสีอะไร
ถ้าเป็นพวกแม่มดหรือตัวร้ายเนี่ย ดำๆม่วงๆ
นั่นแหละครับสีม่วง
ใช่ไหม เจ้าหญิงอ่ะเหลืองแดงชมพูฟ้า
ใช่
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้คือมันเป็นในเรื่องของทฤษฎีสีนะครับในส่วนของสีเนี่ยมีผลมากในการ
อ๋อ
pick up เลือกตัวละครขึ้นมาเพราะว่าสีของแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะบ่งบอกถึงอารมณ์ของแต่ละสี ถ้าสีแดงก็เผ็ดร้อนดุดันสีเหลืองก็คือแบบสว่างสดใสโดยปกติแล้วมันเป็นคนร่าเริงสีเสือ
อืม อ่า
อีกตัวหนึ่งที่สีเหลืองคือปิกาจูปิกาจูร่าเริงอะไรอย่างนี้มันก็เลยเข้ามาถึงดาบเล่มสุดท้ายของเราในวันนี้ครับทุกคนที่ผมเปิดไว้ใน
อ๋อ อืม
EP ที่2นะครับที่เปิดชะแวบมานิดนึง มีหลายคนเดาถูกนะ มีหลายคนเดาถูก
นะ มีเดาถูกด้วยนะเก่งเก่ง
ใช่แต่ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดดาบเล่มสุดท้ายนะครับที่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เราอุบไว้ใน EP ที่2นะครับนั่นก็คือดาบของ โอ้
ยัง
อ๋อ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดนะครับโอ้โหอันนี้คือ
ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะแมลงตัวนั้นตัวนี้
วันนี้ไม่มีมุกวันนี้ไม่มีมุกปราณอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าปราณของแต่ละตัวเนี่ยมันใช้อะไรอันนี้มันก็ซ้ำๆไปแล้วปราณวาลีนะครับนี่ครับทุกคนคือมีแบบ ถุงห่อใส่เลยนะผมจะค่อยๆเปิดนะครับ ชวบ
นี่ก็สะท้อนแสงมาแล้ว
พอจะเดาออกยังครับว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบของใครครับ นี่ครับทุกคน
อืม
โคตรสวย สุดยอดอ่ะแบบโอ้ยผมเอาจริงๆนะผมยังไม่ได้ดึงออกมาดู <laughs> เก็บไว้ตลอดตั้งแต่ถ่าย EP 2 คือผมก็อยากมาเซอร์ไพรส์พร้อมคนดูทุกคนนะครับดาบเล่มนี้คือดาบของ
ผู้ใช้ปราณตะวันหรือผู้ใช้ปราณคนแรกของเรื่องนะครับผมโยริอิจิ ต้นตำรับปราณตะวัน
นี่เท่มากแล้วทุกคนต้องบอกว่าเล่มนี้แม่งแบบพรีเมียมกว่าแบบเล่มอื่นด้วยวัสดุแล้วก็ด้วยสี
สีมาก็บอกแล้วว่าแบบฉันแพงฉันขลังกว่าคนอื่นนะคือดำเงาเงากับทอง
ใช่มันเป็นแบบคือดำทองเลยทุกคน
ใช่
แล้วคือแบบว่าด้ามดาบนะครับก็คือเป็นสีทองแล้วแบบทองประกายด้วยเรื่องของเรื่องคนอื่นอ่ะคือผ้าแบบผ้าเหมือนเชือกรองเท้าอ่ะ เป็นผ้าแบบผ้าธรรมดานะครับแต่อันนี้เป็นแบบโอ้โหเป็นผ้าที่แบบมีความเลื่อมๆมีเนี่ยวิงวิงด้วยนะครับกระทบแสงสวยมากแล้วก็ซึบะครับทุกคนนี่คือที่ผมว้าวอีกอย่างนึงคือซึบะครับ
อืม
ซึบะสวยมาก
แล้วมีลายเป็นคำเหมือนอักษรโบราณหรือเหมือนอะไรสักอย่างด้วยนะอืม
ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีความหมายหรือเปล่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาอีกเหมือนกันนะครับเป็นรูปเหมือนแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสทับซ้อนกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปแบบของอะไรนะครับแต่ว่าสวย
อืมแต่มันดูโบราณนะ
มันดูแบบมันดูขลังอะตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเขาคือผู้ใช้ปราณคนแรกในเรื่อง
อืม ใช่
คือแบบว่าเป็นเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษเลยดีกว่าเป็นคนริเริ่มปราณนะครับเหมือนประมาณสตีฟจ็อบส์
เอะ <laughs> ก็คือลูกหลานเราใช้ iPhone 20 แล้วก็มานั่งดูเนี่ยรู้ไหมผู้ริเริ่มใช้ iPhone 1 ขึ้นมาคือสตีฟจ็อบส์
คือสตีฟจ็อบส์สตีฟจ็อบส์อะไรอย่างงี้เป็นคนคิด
เอ อ
iPhone อะไรประมาณนั้นนะครับในส่วนของฝักดาบครับทุกคนฝักดาบก็พรีเมียมครับเป็นดำเงานะครับแล้วก็ตรงด้านปลายจะเป็นสีทองแล้วก็ตรงขอบจะเป็นสีทองเหมือนกันทุกคนสวยมากอยากแกะดูกันหรือยังทุกคนผมเนี่ยแบบอยากจะชักฝักดาบออกมาแล้วเนี่ยพร้อมยังพร้อมยังดูไปพร้อมกัน1 2 3อ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่า อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถอดฝักดาบดูไปพร้อมกันครับทุกคน อุ้ยโคตรเท่ต้องบอกว่ามันเหมือนกับของเคียวจูโร่นะครับก็คือเพราะว่ามันเป็นไฟนั่นแหละนะครับตรงใบดาบเนี่ยก็คือตรงด้านคมก็จะเป็นสีแดงเพลิงเลยนะครับแล้วก็ตรงสันดาบเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับก็ลักษณะจะคล้ายๆกันแต่ ความรู้สึกแม่งต่างกันเยอะมาก
แล้วก็ตอนที่เขาใช้ปราณอะ ดาบฉบับเดิมอะมันจะเป็นดาบสีดำ แต่ถ้าใช้ปราณไปสักพักหนึ่งอะเขาจะสามารถกำดาบเขาให้แน่น กำหนดลมหายใจแล้วเปลี่ยนสีใบดาบได้ด้วย
จากปกติดาบนิจิรินที่มันจะเปลี่ยนสีตอนแรกอย่างเดียวแต่อันเนี้ยคือสามารถเปลี่ยนสีได้ทีหลังได้อีก
ใช่ตอนที่ใช้ปราณตะวันคือจะเห็นจุดตายของศัตรูแล้วก็ใบดาบก็จะเป็นสีแดงนั่นคือจะทำให้โจมตีได้รุนแรงขึ้น
ก็คือเหมือนบัฟเพิ่มพลังดาบนะครับ
ใช่ตอนนี้มีเสาหลักอีกหลายคนในเรื่องที่ทำแบบนี้ได้ด้วย
เหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำชิวๆแบบโยริอิจินะคือทำด้วยความแบบเหนื่อยปางตาย
ก็คือง่ายๆว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นผู้ให้กำเนิดปราณเป็นผู้ให้กำเนิดแบบคือเป็นเหมือนบรรพบุรุษที่ถ้าไม่มีโยริอิจิก็คือเอาจริงๆว่าโลกก็คงดับสูญไปแล้ว
โอ้โหไม่น่าจะมีอะไรมาสู้มูซันได้
แต่ว่าเอาจริงๆว่าถ้าวันนั้นโยริอิจิฆ่ามูซันได้ ทุกอย่างก็จบ
ใช่
จบเรื่องเลย
เขามีความปราณีที่แบบว่าเห็นคนใกล้จะตายเขาจะไม่ไปซ้ำอะไรแบบนี้
ก็อันนี้ก็คือเหมือนเป็นจุดอ่อนของตัวละครที่เป็นพระเอกในหลายๆเรื่องนั่นแหละ
ใช่
ประมาณ Guardian of Galaxy อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นแหละมันต้องมีที่แบบว่า มึงทำแบบนี้ก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่านั่นแหละครับมันเป็นให้เรานึกถึงสภาพของจิตใจของตัวละครจริงๆว่าเขาแบบเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆโอ้โหก็เป็นแบบเป็นเรื่องราวที่พีคมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้โยริอิจิแล้วก็คือบอกว่าดาบเล่มนี้แจกดีไหม
เฮ้ยก็ ใจดีนะ
แจกดีไหมเนี่ยทุกใครอยากได้มั่งใครพูดเลยใครดูมาไม่ถึงตอนนี้นะพลาด พูดเลยว่าพลาดมากนะครับอ่ะทุกคนคิดว่าผมจะแจกดาบเล่มนี้ดีไหมเมื่อครบ 300,000 Subscribe คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆครับกดไลค์ให้ถึง 10,000 กดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง 10,000 แล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าสนใจดาบเล่มไหนนะครับสามารถทักมาหาซื้อได้เลยมีขายด้วยใครไปสะพานเหล็กก็สั่งที่ร้านได้
แนะนำว่าสั่งจองเอาไว้จะได้
ชัวร์ 100% ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับสั่งเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาบพิฆาตอสูรเนี่ยพูดเลยว่ากระแสมันยังอยู่แน่นอนเพราะว่าหลังจากจบ movie ไปใช่ไหมซีซั่น2ต่อปีหน้าครับแล้วมีอะไรอีกรู้ไหมมีเกมมือถือนะครับที่เขาประกาศไว้ว่าจะเปิดให้เล่นเนี่ยปี 2020 แต่ด้วยสถานการณ์ก็อาจจะเลื่อนไปปีต้นปีหน้าหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยก็คือเขาบอกแล้วว่าน่าจะช่วงซัมเมอร์หรืออะไรเนี่ยแหละที่เป็น Play 4ตอนเนี้ย ราคามันยังอยู่เท่านี้นะครับ ราคาก็คือประมาณ 950 ขึ้นไปนะครับ แล้วแต่ดาบนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ 950
เคยเจอขาย 1,300 1,400 แล้วนะ
มีบางร้านที่แบบเริ่มขึ้นราคาแล้วนะครับ จากกระแส
มีเคยเห็นอยู่นะ
ถ้าใครอยากซื้อในราคาที่เป็นธรรมนะครับ ก็ซื้อพวกเราได้นะครับผมทักกันเข้ามานะครับ ทาง inbox นะครับ มีขายครับ มีขายอ่ะนะครับ คลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวดาบ แต่เอาจริงๆ มันยังไม่ครบ ผมยังมีเซอร์ไพรส์อีกครับทุกคนยังมีเซอร์ไพรส์ที่ต้องบอกว่าทุกคนก็ต้องรอติดตามชมใน EP หน้า ยังมีดาบตัวละครอื่นอีกนะครับ ที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาด มันอันนี้ว่า peak แล้ว มันก็ยังมีอีกครับ มันก็ยังมี peak กว่า
มันสวยแล้วมันแหวกแนวมาก
ก็อย่างที่บอกนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างให้ครบนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่าผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ให้แฟนๆดาบพิฆาตอสูรเนี่ยได้ชมกันก่อนใครเลย สำหรับวันนี้นะครับ การรีวิวดาบพิฆาตอสูรใน EP 3 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน
ๆ
EP หน้าครับ ต้องบอกว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยจริงๆห้ามพลาดจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นี่ครับ อย่าลืมดูการ์ตูนถูกช่องทางลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ
เพ่งจิตรวมปราณ
อืม
ปราณตะวัน กระบวนท่าที่หนึ่ง อะไรวะ